เอาสบายดีทุกคนสิออกเมื่อหน้านะ ไปเบิ่งไห้เบิ่งหน้าว่าเขามันสุกเต็มที่แล้วหรือบ่ถ้าว่าสุกเต็มที่หลังจากพายุหยุด เฮาก็สิได้ เข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวนาปี
เขาในบ้านแล้วไปเลือกมาเพิ่นได้
อ่า สวัสดีเด้อนางเด้อ
แล้วกระตาเด้อกระตาตุกเด้อ
พายุนี่ก็เริ่มเข้ามาเป็นลูกที่สอง แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิตก หลังจากนายฟ้านบ่ได้เข้าป่าเนาะ กสิพาทุกคนมาเบิ่ง เข้าหน้านายฟ้านเนาะแต่ว่าตามแท้จริงมันก็เริ่ม พอเกี่ยวเลยทุกคนแต่ว่าอายุยังเข้านะแล้วก็ เฮาเลยบ่ทำการได้ทันการลงเกี่ยว นี่ เฮาเลาะหาเบิ่ง ไขน้ำเพื่อว่าสิให้ ดินมันกามทุกคน เวลานะเฮาสิเอารถไถนะ ลงแก่เขาพร มันจังสิบ่ติดตม ไป ชวนคือในน้องนี่ก็น้ำมันก็ใส แล้วก็มีปลาพอกได้ แต่ว่าบ่ได้ใช้เบ็ด มันคือสิบ่สุกนะเพราะว่า มันเข้าแก่น้ำเนี่ยมันเฮ็ดเป็นคือเขาบ่สุก ตามแท้จริงมาคอ นี่คือไฮใหญ่ ชวน หน้าข้างๆเพิ่นก็ทำการลงมือเกี่ยวเขาเลยได้ คือสองสามมือแหละเพิ่นเกี่ยวแต่ว่านายพรานบ่ทันลงมือ อีกอย่างก็ มีข่าวมาว่า พายุสิเข้า ท้องฟ้านี่ก็มืดฟ้ามัวดินคือเก่า แถวนี้นี่ ชุกเบิดแหละทุกคนนี่ คือมือนี่ลักๆเลยก็ นายพรานออกมาหน้านี่ สิ กาเกียมบอนใส่เขานะ คือ ล้านเฮาหั่นแหละภาษาบ้านๆเฮาเอิ้น เพราะว่าบอนล้านนายพรานหั่น สิผูกงัวใส่และสิชวนขี้งัวออกนะ นี่คือล้านใส่เขาเฮา เฮาสินี่แหละ ส่วนขี้งัวออกจากนี่แหละสิเอาแป้นปูนี่คือแป้นที่เฮาสิเอาปูนะหลังจากนั้นก็สิ ส่วนเรือปูเฮาก็สิตอกแอม คือนี่แหละ ฮ้อนทุกคน ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงตรงแหละ เพราะว่าอีกจุดประสงค์หนึ่ง เฮาก็ออกมาหน้าช่วยแน่เพื่อไป เวียกแล้วก็เลยออกช่วย เปลี่ยนกัน คือพุ่นนี่ หลังจากนั้น ถ้าว่าเก็บเกี่ยวเขาหน้าปีแล้วเฮาก็สิเอาลง หน้าเพราะว่ามันเป็น พุ่นคอกนี่มันสิงามกว่างามได้เพราะว่าอีกจุดประสงค์หนึ่งนี่เฮาเฮ็ด เอาขี้แกบนั่นแหละ เขาเปลือกเขาที่เฮาซีนี่ เฮาก็เอามาผสมกับขี้งัว ยามนั้นมันก็ เปื่อยเลย เขานี่เคี้ยวเลยถ้าว่าพุ่นคอกนี่เอาลงใช้ให้ใช้หน้า น่านจืด สมัยแต่พอแต่แม่เพิ่นก็ใช้แต่พุ่นคอกอ้าวพักผ่อนก่อนทุกคน หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพู้นแหละประมาณ สองสามโมงเฮาสิมาสืบต่อเพราะว่ามันบ่ทันสำเร็จ แล้วก็สิเอาแป้นมาปู แล้วก็รอพายุเบิดแล้วก็เฮาก็สิ ลงมือกะเกียมเกี่ยวข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วนายพรานก็ สิเอาไม้มาห่อ ห้องแล้วสิเอาแป้นปูคือนี่ แป้นที่เฮาสิปูนะมีทั้งแป้นปูแล้วก็แป้นแอม หลังจากนั้นก็เอาผ้ายาง หรือว่าผ้าด่างเขียวค่ะ มาอ้อมนี่เพื่อบ่ให้ไก่ มันจอกินนะ เห็นยังเว้ย
ที่ขึ้น
อย่าขึ้นจะน้อยมันนะฮะ หาใหม่มาห้องนี่ละ
เออเออ พ่อ คือจะคนที่อายค่ะ พ่อแล้ว
ปวกมันสิกินบัว อย่าชวนเด้อลาเด้อ
เออเออมาช่วยดอก
ลบเด้อลาเด้อ
ไอ้ สัตว์เอ้ย
เบิ่งเลย ลบลบฉีดึง
ที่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 โล
ถึงบ่
ลบเด้อลบเด้อ
เอาออกทางนี้บ่
อืม
คือบ่เอาพาย่างขึ้นก้อนเอาไว้เอาออกทาง
ให้คือเห็ดหมู จะไปเยอะมันมาไอ้ฮันบะนะคะ
ย่อ ดึงลง
บ่ได้ อย่าบกขึ้นขึ้นเลยแล้วนะ
เอา ย่อ ปูทำพี่ก่อนอ๋อ
ทางไหนทางสิบ่
อืม
ปีน มันมีตะปูค่ะ
มีแต่ปูปี
ไปเอาเปลี่ยนแอมตัวนี้พี่ใจ
เอาตัวนั้นบัดนี้จับตัวนั้นจับ เอา
ยับได้ไร
เออเออ เฮ้ยยัดดังแม่
เอาไม่งออีกแล้ว เอามาอีกเบิ้ง ขามันลายเห็น ปวดว่าไม่งอด
ตีเลย
เฮ้ย เห็นบ่
พูดพูดทางล่างพูด
ใช่
มันไต่ไปตามใหม่บ่เห็นบ่
บ่
น้ำแปดได้
เออ
บ่เห็นก็แปลว่ามันลงมาใช้ข้างก็จะยึดแล้วนั่ง
อืมบ่เห็น
เห็นบ่เห็นดอก พี่น้องก็ตอนกัน มันแล่นไปทางนั้นแล้ว มึงจะพาอีกเข้า
เบิ่งเบิ่งแถวพื้นน่ะ
บ่ได้ตกนะ เฮ้แห่งปีนใช้นี่แม่งออด
ใช่
เดี๋ยวเรามากับตอต้า นี่
เอา
ให้เอาเอา เอา
เอาไปนั้นมา
โอ้เดี๋ยวมากับตอดมือยำนี้นั่งนะ
มาดิเห็นบ่
ขึ้นถึงแล้ว บุคคลมันงอกับตอดกันหรอกนี่ได้น่ะ บ่ได้ตายเลยนี่เฮ้ย
ปีนเบิ่ง ฉุกมา โอ้
บ่อันนั้นบ่
ตอนนี้เฮากับปูสำเร็จเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยแล้วทุกคน มีแต่บัดนี้เฮาสิแอมนี่แป้นที่เฮากองไว้นี่เฮาสิเอาขึ้นมาแอมนะ แอมหลัง แอมแล้วแล้วก็ หลังจากนั้นก็ ถ้าว่าพ้นหยุดพ้นหยังแล้วก็เฮาก็สิเกี่ยวพุ่น เพราะว่าเขานี่มันชุกแหละ ต่างแต่ว่าพายุมันเข้าแหละนายพรานเองก็เลยบ่ทันเกี่ยวแต่บ่ฮู้ว่ารอบนี้นี่สิได้ขึ้นผู้นำทีมงานหรือบ่นะเพราะว่าเขามันชุกแหละ เพราะว่าอีกจุดประสงค์หนึ่ง ถ้าว่าเฮาได้เกี่ยวไว้เฮาก็ได้ขึ้นผู้ไว้ มันก็มีจุดดีและจุดเสีย ถ้าว่าเฮาบ่ได้เกี่ยวเฮาก็ได้ขึ้นผู้กับทีมงานลงมาเฮาก็เกี่ยวแต่บางครั้งก็ เบิ่งตามสภาพบางที่ก็ได้ขึ้นบางที่ก็บ่ได้ขึ้นตอนนี้เฮาก็สิ เมื่อบานแล้วทุกคน เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วนะประมาณสี่โมงกว่า ฝนก็กำลังหยุด เพราะว่ามันตกประมาณสามโมงมื้อแลงบ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่ ไป นั่งคือบ่นอนหน้า
บ่อยากนอน
เป็นหยัง
บ่
เป็นหยังคือบ่อยากนอน
บ่อยากนอนจะเอามาทำไว้ไว้เฮือน
เอาเอาไปเอาไปได้บ่ เออถ้าบ่ได้นี่บ่ให้กินข้าวโลด โอ้เอ้าเพิ่นโยตอนนี้นายพรานก็ฮอดบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อย วิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนขอปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้